ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ ตั้งอยู่ถนนเทศบาลสอง ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีลักษณะอาคารเป็นอาคารคอนกรีตเอกเทศสองชั้น ประกาศจัดตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แนะนำบุคลากร นางอุมาพร ประทีปะผลิน ตำแหน่งบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ นายมารุต แซ่ตั้ง ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง นางสมมาตร รู้ทำนอง ตำแหน่งพนักงานบริการ การจัดการศึกษา การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ จัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคคลทุกเพศทุกวัย เรียนรู้ตามความต้องการและความสนใจ จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยจัดกิจกรรมให้บริการเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการ อาทิ ไลฟ์ไร้สาระออนทัวร์ เรื่องวัดวังแดงใต้ ไลฟ์ไร้สาระออนทัวร์ เรื่องวัดบ้านร่อม ไลฟ์ไร้สาระ เรื่องคอนชีส กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศาลาลอย กิจกรรมส่งเสริมคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ โรงเรียนวัดโพเอน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ สูงวัยใส่ใจคุณภาพ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากกะทา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพจห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ติ๊กต็อก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ยูทูบ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอดิสาบุรณศรีนะคะ ตำแหน่งนะคะนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการนะคะ ปัจจุบันทำหน้าที่นะคะเป็นหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ที่เทศบาลตำบลท่าเรือนะคะ จะเล่าถึงความผูกพันนะคะที่มีต่อห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีนะคะ ต้องเท้าความไปก่อนนะคะว่าสมัยเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะคะ ที่เราได้รักการอ่านนะคะ แล้วก็สนใจการอ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็เพราะคุณแม่นะคุณแม่เป็นคุณครูนะคะ ชื่อคุณครูวันเพ็ญบุรณศรีนะคะ คุณแม่ก็จะปลูกฝังนะคะ ให้เรารักการอ่านนะคุณแม่บอกว่าชวนมาห้องสมุดกันเถอะนะคะ ใกล้บ้านมีหนังสือมากมายนะคะ ก็เชิญชวนเรามานะคะ ตั้งแต่ตอนที่เรายังเรียนสมัยมัธยม คุณแม่ก็จะอ่านหนังสือประเภทนิยาย หนังสือให้ความรู้ต่างๆนะคะจนกระทั่งถึงนะคะ มาปัจจุบันนี้นะคะเราได้นะคะเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็ได้มาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ได้ใช้ประโยชน์จากห้องสมุดนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้เราได้ทำงานในตำแหน่งหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลท่าเรือนะคะ เราก็ได้ใช้บริการห้องสมุดทุกวันเรื่อยมานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาว่างนะคะเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงตอนที่เราเลิกงานแล้วนะคะ หนังสือที่เราอ่านนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับนะคะ การทำอาหารท่องเที่ยวนะคะ หนังสือที่ให้ความรู้ต่างๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปใช้ในงานประชาสัมพันธ์ได้นะคะ ทุกวันนี้ห้องสมุดประชาชนนะคะ ก็มีการนะคะวิวัฒนาการนะคะ ปรับปรุงเรื่อยมานะคะ สมัยก่อนก็มีการนะคะให้อ่านหนังสือแต่ทุกวันนี้นะคะ ก็มีการไลฟ์สดนะคะ ให้ความรู้ต่างๆนะคะ สอนเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ สอนนะคะเกี่ยวกับสาระน่ารู้ดีๆนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาใช้บริการกับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีกันเถอะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ